ได้กี่กรัม
สาม
<laughs> สาม
สี่อะไรประมาณนี้
สามสี่กรัม ผู้กล่องนี่กล่องเบลอเลยเนาะ กล่องเบลอ ไม่รู้อะไร นี่แกะออก
ของเขาเดี๋ยวรู้พอ
ไม่รู้
ก็อย่างนี้ หมักยังไง
สตรีมที่ลองไลฟ์สดดู <laughs> ไม่เคยทำหรอก <laughs> ไม่เคยทำก็เลยลองไลฟ์ดูว่าเป็นยังไงมั่ง ใส่หน้ากากพี่น้องหายใจบ่ออก จักว่าสตรีมไลฟ์สดจั่งใดเนาะ ลองเฮ็ดเล่นๆเบิ่งซื่อๆนะจ้า สาวอีสานก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆเนาะ ก็เฮ็ดเล่นๆไป ขอบคุณเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งก็ได้ อากาศก็ร้อนอ้าว ฝนสิตกก็บ่ตก ร้อน ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้คือเก่าพี่น้อง มื้อแลงสิพาไปตกปลาเลยจ้ะ มื้อแลง บ่าวสุพรรณหยุด ซื้อขนมปังไว้เรียบร้อยแล้ว สิพาพี่น้องไปเบิ่งปลา จะสิได้บ่ สิพาไปตกปลาอยู่หม่องใดบุเนี่ย ปลา อันนี้จะไปตกที่ไหน แม่น้ำเจ้าพระยา สิได้ปลามาจี่จักโตเนาะพี่น้อง ตั้งหลักไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ไปก็นั่งเล่น
ไปนั่งเล่นตากอากาศซื่อๆจ้ะ จักสิได้หรือบ่ได้
ของก็ในน้ำ
<laughs> ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดคอมเมนต์มาเด้อจ้า
ไม่ได้แล้ว
สาวอีสานบ้านๆก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะว่ามันสิได้บ่ เพราะว่ายอดไลก์ก็บ่ทันอันนั้น บ่ทันหลาย คนติดตามก็น้อยจ้ะ คนติดตามก็น้อยอยู่ นี่ล่ะ สาวอีสานบ้านๆก็อยู่นี่ล่ะ จ้ะ เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้า แต่สาวอีสานบ้านๆเว้าบ่เก่งเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่นี่ฮ้อนๆอ้าวๆเป็นจั่งใดบุ หึ เลย <laughs> บ่าวสุพรรณเข้าไปเบิ่งสาวอีสานไอ้ไลฟ์สดเข้าไปนั่งเบิ่งมันเด้อ ย้อนแสงอะเบิ่งทางนี้ นั่งเบิ่งเมียเจ้าของเว้า <laughs> ผู้ใดเข้ามาติดตามหรือว่าเบิ่งสาวอีสานบ้านๆก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องจ๋าเฮ็ดเล่นๆไปว่าสิได้บ่ซั่นก็ได้อีหลีไลฟ์สดเบิ่งกันนะว่าซั่นกินน้ำพี่น้องจ๋ากินน้ำอากาศร้อนหลายใกล้สิ5 โมงแล้วล่ะสาวอีสานสิได้เลิกงานละสิได้เลิกงานละสิไปหาตกปลากับบ่าวสุพรรณสิได้ปลามาจีมาลาบมื้อละ <laughs> ไปยามใดก็บ่ได้จักเทื่อเพราะว่าน้ำมันบ่หลายนะจ๊ะแต่ก่อนนี่ได้ปลามาประมาณ10-20 กิโลพุ่นล่ะ <laughs> เสียงก้องไปฮอดข้างนอกพุ่นเด้อบ่าวสุพรรณเราไปนั่งเบิ่งสาวอีสานไลฟ์สดปิดแต่หน้าเบิ่งพี่น้องครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำปิดมา2 เดือนกว่าแล้วจ้ะใส่หน้ากากเข้าหากันว่าซั่นเขาเจ้าว่า <laughs> สร้างกันหลายก็เลยใส่หน้ากากเข้าหากัน <laughs> ว่าอันนี้ก็เว้าไปเนาะพี่น้องเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนจั่งซั้นล่ะคลายเครียดโควิดเฮ็ดให้เราเป็นทั่วทีปทั่วแดนจั่งว่า จักหน่อยก็สิอดตายย้อนโควิดนี่ล่ะ เคอร์ฟิวก็ไปบ่ได้ อยู่แต่ในห้องเลิกงานมาก็อยู่ในห้องแล้วก็กิน ตลาดก็บ่ค่อยมีอิหยังกินแล้วพี่น้องจ๋า ตาลายได้จักหน่อยเด้อ พาย่างพี่น้อง พาย่างจนวินแบบ วินหัวแล้วเพราะไอ้พี่น้องจ๋า มาใส่เจลล้างมือนำกัน เจลล้างมือ ฆ่าเชื้อโรคนะ มีสองขวด นั่งอยู่หม่องเฮ็ดงานจ้า เดี๋ยวจักหน่อยก็เลิกงานละ 5 โมงเลิกงานพอดี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็คุยกันได้เด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า ลองสตรีมเบิ่งว่าซั่น เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดมันสิได้บ่น้อ ว่าซั่น สาวอีสานว่า ก็เฮ็ดเบิ่งมันก็ได้อยู่ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆคนนี้เด้อ ผู้ใดก็ได้ เป็นกำลังใจให้สาวอีสานแหน่ เห็นว่าก็ได้ หารายได้เสริม ดีกว่าอยู่ล้าๆเนาะ มีแต่กินกับนอน แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงานตามปกติ ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปหรือว่ามื้อต่อไปเลยจ้า สาวอีสานก็บ่รู้จักสิเว้าอิหยังดี เว้าบ่ค่อยเก่งจ้า <laughs> เดี๋ยวสิลองหัดเว้าให้มันเก่งๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า